สวีดัสสวัสดีชาวไอเดนที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้กันด้วยนะครับ Identity V นะครับ ได้นำ collab Persona ไฟว์กลับมาอีกครั้งแล้วนะครับผม ซึ่งไม่รู้ว่ารอบนี้เนี่ยจะเป็นรอบสุดท้ายหรือเปล่านะครับ แต่ที่พิเศษก็คือรอบนี้เนี่ยมาพร้อมกับ skin ใหม่นะครับของ Persona เป็น skin ของเอ่อ Pharaoh Lady นะฮะ ถ้าผมจำไม่ผิดชื่อ skin ว่า Kasumi นะครับ ซึ่งทุกคนสามารถมารับ skin นี้ได้แบบฟรีๆเลยนะครับ ขอแค่ทุกคนเข้ามาตรงกิจกรรมนะครับ และทำ quest นะครับ ซึ่ง quest นะครับก็จะมี quest ประเภท login และ quest ประเภทสะสมคะแนนการเล่นนะครับผม โดยที่ถ้าทุกคนอยากได้ skin นี้เร็วๆนะครับ ขอแค่ทุกคนเล่น สิบถึงสิบสอง เกมนะครับ ทุกคนก็จะได้ดาวมากพอที่จะมารับ skin Kasumi ไปแบบฟรีๆเลยนะครับผม แต่ถ้าหากคุณอยากได้ร่างปลุกพลังของ Kasumi ที่ชื่อว่าไวโอเลตนะครับ ขอแค่คุณจ่าย หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบแปด กระดุมแดงนะครับ คุณก็จะสามารถรับไอเทม Exclusive นี้ไปเลยนะครับผมนะฮะ มีโปรไฟล์ด้วย แต่ของฟรียังมีอีกนะครับ เมื่อคุณมาหน้านี้และให้คุณไปที่จดหมายตรงนี้นะครับ เมื่อเข้าสู่หน้านี้นะครับ ให้คุณกดแชร์ไปนะครับ เมื่อคุณกดแชร์เสร็จแล้วเนี่ย คุณก็จะได้ แปดร้อย หลอดไฟกันเลยทีเดียวนะครับผม และสุดท้ายนะครับ ก็ยังมีตรง Phantom Thief ตรงนี้นะครับ เพื่อเข้ามาแชร์และรับโปรไฟล์นะครับ เป็นโปรไฟล์ของ Persona นะครับ น่าจะ Limited ด้วยนะ แต่คลิปนี้เราจะยังไม่ได้มารีวิว skin ฟรีนะครับผม คลิปนี้ประเด็นหลักของเราก็คือเราจะมาเปิดกาชานั่นเองนะครับผม เป็นกาชาตู้แรกนะฮะ โดย skin ที่ผมอยากได้มากที่สุดในตู้นี้นะครับ ก็จะเป็น skin ของ Ryuji Forward ของเรานะครับ ส่วนอีก skin หนึ่งเนี่ยก็จะเป็น skin ของเรนอามามิยะนะฮะ โดยงบที่ผมเตรียมไว้นะครับ ผมมีหลอดไฟทั้งหมด แปดพัน หลอดไฟนะครับผม ซึ่งน่าจะพอ สอง skin แน่ๆนะครับ เพราะว่าผมเปิดไปแล้ว สามสิบ กว่า roll นะครับ กดอีก ยี่สิบ กว่า roll เนี่ยก็ออกแน่ๆ โอเค มาครับทุกคนเรามาลุยกันนะครับ กับ สิบ roll แรกนะฮะ เรามาลุยกันหน่อย ยี่สิบ roll นะครับ เอ่อ น่าจะการันตีแน่ๆ สอง skin แต่จะได้เอ่อ skin ที่หวังไหมอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งนะ โอเค มา ไม่พูดเยอะ ไป เราจะเอาให้หมดเลย หลอดไฟที่เราสะสมมา ไป เฮ้ย ออกทองแล้วอ่ะ ได้อะไร Ryuji โอ้โห มันออกตัวนี้ว่ะ โอ้ ตัวละครผมยังไม่มีเลย <laughs> โอเคครับทุกคน skin แรกเราได้เป็น อ่า ยูซุเกะ โอ้ เสียดาย <laughs> ทำไมไม่ได้ forward วะ โอเค โอเค ไป ไปกันต่อครับ โอเค ตอนนี้ผมเหลือโอกาสแค่ทองเดียว คือถ้า forward ไม่ออกทองนี้ ผมก็น่าจะอด <laughs> ขอให้ขอให้ออก forward นะ dancer ผมผมก็ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่ อยากได้ forward มันเท่ forward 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 ออกมาเถอะ ไป go ครับ โอเค อันนี้เกลือตามปกติ โอเค ไปกันต่อ ไม่ทอง โอ้ยี่สิบ ยี่สิบแล้ว ไม่ทอง โอเค ไปครับ ไปกันต่อ ไม่ทองครับ สามสิบ สามสิบ <laughs> สี่สิบ เฮ้ย ทอง เฮ้ย ทองเร็วอยู่ forward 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 <laughs> ทุกคนครับ คือ อ่า <laughs> คือผม skin ที่ผมอยากได้มันไม่มาครับ อ่า แย่แล้วสิ หลอดไฟก็น่าจะใกล้หมดแล้วหรือเปล่า โอเค เออผมเหลืออีก สามพัน ประมาณ สามสิบโล <laughs> โอ้แย่แล้วว่ะ เออทำไม ทำไมมัน มันมีแนวโน้มที่จะต้องเติมเพิ่มยังไงไม่รู้ โอเค ผมหวังว่า สามสิบ โลนี่มันจะออกเร็ว โอเค อาจจะหวังลึกไปหน่อย <laughs> forward forward ขอร้อง ออกมาเร็ว forward โอ้ ไม่ทอง โอ้โห โอเคครับ เรามาอยู่กันใน roll สุดท้ายครับ ถ้า roll นี้ยังไม่ทองครับ แปลว่าผมเติมเพิ่ม <laughs> ผมน่าจะต้องเติมเพิ่มนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวดูดูก่อนว่าจะเติมตอนไหน โอเค ไป ทอง โอ้โห ไม่ทอง โอ้ my god ไม่ออกแฮะ ออกแต่ emote หรือว่าขาดอีกยี่สิบขาดอีกประมาณสามสิบโลครับ กดทีละอันดู เฮ้ย เฮ้ย ออก forward <laughs> เย้ ออกออก โอเคครับผม โอเค โอเค โอเคเลยอย่างนี้ โอเค อ่า สบายใจหน่อยอย่างนี้ โอเค ค่อยคุยกันได้ <laughs> โอ้โห หนึ่งอันออกว่ะ เออ นึกว่าจะเติมเพิ่มแล้ว โอเค ผมไม่ต้องเติมเพิ่มแล้วทุกคนผม happy ว่ะ <laughs> ไปครับ ไปครับ forward ครับ forward forward อยู่ไหน เดี๋ยวนะ skin พีไฟเดี๋ยวผมขอดูก่อน อ่า ไม่ อันนี้อันเก่านี่นี่ forward forward นี่ มาแล้ว โอเค ร่างนี้อาจจะยังดูเฉยๆนะครับ แต่ว่าร่างปลุกพลังเนี่ย ผมบอกเลยว่าโคตรเท่นะครับ ผมชอบมากเลยร่างปลุกพลังนะ แล้วก็เออ นี่นะครับ ก็คือ อ่า ตัวหัวใจนะครับ ที่เราได้จากการเปิดกาชา เอ่อ รวมกับอันก่อนที่ผมมีก็รวมเป็น ยี่สิบสี่ เม็ด ผมสามารถปลุกพลัง skin ได้ สอง skin นะครับ ซึ่งหนึ่งในนั้นต้องมี forward แน่นอนครับผม ส่วนอีก skin หนึ่งจะเป็น skin อะไรนั่นอีกเรื่องหนึ่ง ไหนขอดูหน่อย skin skin ปลุกพลัง อุ้ย อุ้ย พอ พอดูๆแล้วเนี่ย ผมก็มี skin เกือบครบไปแล้วเนี่ย จากที่แบบไม่มีสัก skin อะนะ และนี่ครับผม skin ปลุกพลังนะ ผมน่าจะปลุกของ forward แน่ๆเลยอันหนึ่ง ส่วนอีกอันหนึ่งเนี่ย ผมชั่งใจอยู่ระหว่าง อ่า โคออกับช่างแต่งศพนะฮะ ว่าจะปลุกใครดี รู้สึกว่าดูดีทั้งคู่เลย เอ่อ คน คนดูครับ คนดูคอมเมนต์แนะนำกันได้นะครับ ว่าควรปลุกพลัง skin ไหนดี <laughs> เอ่อ เอา เอา เอาร่างที่ผมมีนะครับ skin ทองผมไม่มีสักอันเลย <laughs> โอเค เราพูดกันมาเยอะแล้ว เดี๋ยวเราไปปลุกพลังกันหน่อยครับ ไป ไปปลุกพลัง skin หน่อย forward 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 นี่มาแล้ว โอเค กดตรงนี้นะครับ can be awakened แล้วก็นี่ฮะ สิบหลอดไฟ เอ้ย สิบหัวใจนะครับ ใช้สิบหัวใจในการปลุกพลัง เราไปลุยกันครับ ไป อ้าว เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย มันไม่มีเสียงเพลงเหรอ เฮ้ย แต่เป็นของผมไม่มีเสียงเพลง โอ้ เกม <laughs> เฮ้ย เดี๋ยวเอาใหม่สิ เออ เนี่ย มัน มันมีให้ดูแปลงร่างรอบก่อนด้วย เฮ้ย แต่มันก็ยังไม่ได้ยินเสียงอ่ะ โอ้ บั๊ก ทุกคนครับ เกมบั๊กครับ ทุกคน เกม เกมบั๊กนะฮะ ที่ไม่ได้ยินเสียงนี้เกมบั๊กฮะ ผม ผมพยายามปรับเสียงนะฮะ <laughs> ช่องผมไม่ผิดนะ <laughs> สรุปคือเกมบั๊กนะครับ ที่ไม่ได้ยินเสียงตอนแอนิเมชันปลุกพลังคือเกมบั๊กนะครับ <laughs> วอน dev แก้ด่วนๆครับ แล้วก็แจกของชดเชยนะครับ
Nice.
<laughs> เกมบั๊กครับ dev นี่โอเคมาแล้วสเกลนะครับ โคตรเท่เลยฮะ โอเค ปลุกพลังเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราลองไปดูในเกมจริงหน่อย มาอยู่กันในเกมนะฮะ ก็ดูนี่ครับผม โอ้โห โคตรเท่เลยนะฮะ นี่ครับท่าเดินสุดเฟี้ยวนะครับ แล้วก็ท่าปีนหน้าต่างนะครับผม ผมรู้สึกว่าพอเล่น skin นี้แล้วรู้สึกดูพลิ้วขึ้นนะ รู้สึก forward มัน มันดู มันดูพลิ้วขึ้นอย่างบอกไม่ถูกครับ แต่ว่านี่ครับไฮไลท์ของเราก็คือการที่ อ่า เครื่องประดับเนี่ยครับ เครื่องประดับด้านหลังเนี่ยที่ผมใส่อยู่นะครับ ผมรู้สึกว่าเครื่องประดับนี้นะครับ มันเข้ากันมากกับ skin นี้นะ เดี๋ยวผมโชว์ให้ดูครับนะ หนึ่ง สอง สาม นี่ดูครับ โอ้โห โคตรเท่เลยนะฮะ คือเครื่องประดับกับ skin นี้ของ forward เนี่ย มัน มันสุดจริงนะ เครื่องประดับ S เนี่ย โคตรสวยเลย โอ้โห ผมหลบ หลบ ผมหลบ ผมพิ้วเลย ผมเล่น skin ใหม่ เดี๋ยวผมไปชนทันให้ดู มาแล้ว อืม เออ บอกเลยชนอย่างนาน เออ นาน นานไปป่ะ โอเค เออ เฮ้ย พี่ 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 ผมขอโทษ พี่ ผมขอโทษ พี่ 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 อย่ามาปิด เอ ไอ ก่อนพี่ พี่ ผมรีวิว skin โอเคครับ อันนี้ก็เป็นโฉมหน้าของ skin forward นะ skin ที่ผมอยากได้มานานแล้วนะครับ ถึง เอ่อ ถึงผมจะเล่น forward ไม่เป็นเลยก็เหอะ <laughs> แล้วก็มันเท่ฮะ นี่ โอ้โห คือผมชอบ ผม ผมชอบท่าวิ่งของมันด้วยครับ ท่าวิ่งมันแบบ มันเปลี่ยนท่าวิ่งจากถือบอลกลายเป็นแบบวิ่ง sprint อย่างนั้นนะ มันเท่มากเลย บวกกับ บวกกับประดับอีกเนี่ย โอ้โห มันเท่มากนะฮะ บอกแล้วคุ้มมาก และนี่ก็เป็นทั้งหมดของคลิปวิดีโอนี้นะครับ และหากใครที่เปิดกาชา Persona ไฟว์ ผมก็ขออวยพรให้ได้สกินที่หวังสกินที่โดนใจนะครับผมนะฮะ ส่วนคลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ และถ้าหากคุณชอบคลิปนี้และอยากจะดูผลงานของผมต่อไปก็สามารถกดไลค์กด Subscribe ให้กับ Channel นี้ได้นะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ